Health Technical Office News ฉบับที่ เจ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประชุมชี้แจงการบริหารจัดการโครงการวิจัย และนวัตกรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้รับการจัดสรรงบประมาณสนับสนุน เพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน Fundamental Fund F จากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม ซึ่งมีวัตถุประสงค์ให้หน่วยงานนำไปเสริมสร้างศักยภาพในการพัฒนางานวิจัย และนวัตกรรมของหน่วยงานในสังกัด ให้มีความเข้มแข็งตอบสนองต่อพันธกิจ หรือยุทธศาสตร์การวิจัยของยุทธศาสตร์ชาติและเป้าหมายของ ประเทศตลอดจนพัฒนาบุคลากรโครงสร้างพื้นฐาน และบริหารจัดการงานวิจัย และนวัตกรรมที่มีธรรมาภิบาล วันนี้ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักวิชาการสาธารณสุข โดยกลุ่มงานบริหารทุนวิจัย และยุทธศาสตร์วิชาการวิจัย และนวัตกรรมสาธารณสุขจัดประชุม การชี้แจงการบริหารจัดการโครงการวิจัย และนวัตกรรมประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุม ห้า กองยุทธศาสตร์ และแผนงานชั้น สี่ อาคาร หก ตึก สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และผ่านระบบออนไลน์ โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์เกษม ตั้งเกียรติสำราญผู้ทรงคุณวุฒิด้านควบคุมป้องกันโรคนายแพทย์ทรงคุณวุฒิด้านเวชกรรมป้องกันปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักวิชาการสาธารณสุข เป็นประธานพร้อมผู้บริหารของหน่วยงานสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และบุคลากรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม และได้รับเกียรติจากนายแพทย์ขวัญประชาชิงชัยสกุลไทย นายแพทย์เชี่ยวชาญสำนักวิชาการสาธารณสุขให้เกียรติบรรยายพิเศษ หัวข้อภาพรวมการบริหารจัดการโครงการวิจัย และนวัตกรรม และแนวทางการกำกับติดตามผลดำเนินงานการส่งมอบผลผลิตของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และว่าที่ร้อยเอกสายชนสู่สุขหัวหน้ากลุ่มพัฒนาและขับเคลื่อนการจัดตั้งสำนักงานเลขาธิการศูนย์อาเซียนด้านภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข และโรคอุบัติใหม่ The Trade Secretary at Establishment Office กองยุทธศาสตร์ และแผนงานสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้เกียรติบรรยายหัวข้อแนวทางบริหารจัดการงบประมาณโครงการวิจัย และนวัตกรรมโดยมีวัตถุประสงค์ให้หน่วยงานที่ได้รับคัดเลือกข้อเสนอประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทราบและเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการวิจัยตามแนวทางที่กำหนด